สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ้น ศรีพรรณทนไม่ไหวแฉแหลกแอน ทองประสมไม่ได้ใสอย่างที่คิดล่าสุดทางด้านเพื่อนสนิทอย่างอ้น ศรีพรรณถึงกับทนไม่ไหวออกมาขอแฉนางเอกดาวค้างฟ้าแอน ทองประสมหลังจากส่งรูปนักกีฬาต่อตัวในน้ำโดยทางด้านของแอน ทองประสมได้วางตำแหน่งให้ตนเองเป็นตัวบนสุดยืนทรงตัวอยู่บนศีรษะของเพื่อนอีกสองคนซึ่งก็คืออ้น ศรีพรรณและดีเจเอกกี้โดยทางด้านของอ้น ศรีพรรณได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าคุณเขาส่งมาเมื่อคืนใครที่คิดว่าคุณยายอ่อนใสฝากพี่นาอีกทีนะคะ แฮชแท็ก กิมคะดูคุณยายเขาทำดีนะที่เราดื่มสแลนด้าดริงทางด้านของแอน ทองประสมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่าสี่ปีข้างหน้าไปฝรั่งเศสกันอัววางตำแหน่งให้และ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ